สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ป๋าอำนาจ ลำเพลิน Official ครับ กลับมากินข้าวสวยครับอยู่บ้าน ข้าวง่ายนะครับ แต่ว่า ข้าวสวยคือเก่าแล้วครับ พี่น้อง หลังจากที่ออกไปทำงานอยู่โดมมา มื้อนี้ถามมาเบิ่งครับเกเพิ่นสิเฮ็ดหยังสู่กิน พู้นล่ะครับ บรรยากาศหลังบ้าน บ้านป๋าอำนาจเด้ครับนี่ หลังพู้น เป็นเจดีย์ครับ เจดีย์ พระใหญ่ใจกลางบึง องค์พระใหญ่ใจกลางบึง เป็นหนึ่งทอเสือกกชมนกเป็ดน้ำเลิศล้ำรสอาหารถิ่นฐานหมอลำดังครับ พู้นล่ะครับพู้น อันนี้บึงมันแพงนะครับ บึงขนาดใหญ่เลยครับเนื้อที่ประมาณสี่คูณสองกิโลเมตรของบ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยมหาสารคามครับ พู้นล่ะครับ พระเจดีย์หรือว่า องค์พระพิรุณมหาบพิตรที่ผมไปถ่ายคลิปอยู่มื้อเช้านี่ครับ พี่น้อง พู้นนะครับปากทางห้วยครับมื้อนี้ สิมาเบิ่งว่าเจ้ ลำพันธ์เพิ่นสิได้หยังสู่ ป๋าอำนาจกินครับ โทรไปเอิ้นกันมาแล้ว นะครับกำลังมาถึงบ้านพอดี อ้าว สวัสดีครับเจ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เฮ็ดหยังกินล่ะบัดนี้
ตำบักหุ่งค่ะ
นี่มึงพี่น้อง สวัสดีครับได้หยังกิน
ตำบักหุ่งค่ะ
โอ้ยตำหุ่งยั่วๆครับ หลายเจลำพัน
พอแล้ว
โดยครับ
อย่าบอกดูมันผิดทัน <laughs> งั้น
งานบ่ ปลาร้าเจลำพันนะครับปากแดงแดงจึ้งครึ่ง
อืม เดี๋ยวก็เจ้าสิหาว่าเฮา
ขายของบ่
เอองานละ
แหมพี่น้องมึงดู อืม มากินน้ำกันครับพี่น้อง เขาง่ายเลยนี่เขาง่ายครึ่งสวย ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ตอนนี้ก็สองหมื่นกว่าแล้วครับสี่สามหมื่นเร็วๆนี่แหละขอบคุณ เอฟ ซี ปาล์มนาหรือว่า เอฟ ซี สาวน้อยเป็นแพง เอฟ ซี เจลำพันธ์หรือว่า เอฟ ซี หลาหน่อยองค์ยิงครับที่มาสนับสนุนป๋าซอยกันดันซอยกันเชียร์ครับให้มันได้แสน subscribe เร็วๆครับ ตอนนี้กำลังสิดันโอ้ปลาหมึกมันจะใส่ครับ
มาตาโลกเอ้ยแมคโครเนาะ
แมคโครโลตัสเมื่อเช้าไปแมคโครป่ะ
สองแม่นค่ะไม่มาสวยแมคโคร
พี่น้องไข่เกี่ยวใส่ดอกสโหน่บ่นี่
บ่ใส่ผักขา
มันนั่นดอกสโหน่ใส่หยังฮะ
ผักขามันผักขามัน
มันนั่นที่หยังใส่แกงส้มบ่
แม่นผักขามันอันนี้ มันกำลังปรุงเลยเห็นผักขาก็เลย บ่เค็มแม่นบ่ปลาหมึกได้ยุ่นบ่
อืม
ไม่เค็มนะ อืม ถอยลงถอยมาให้
มื้อนี้กับข้าวสวยบ่
เศร้าแล้วแล้วเลยเดี๋ยวนี้ ให้ลูกกินแล้วก็เลยเอออะ
เพราะมันข้าวเจ้าเป็นไงลูกไส้คือว่าบ่สบาย
โอเคแล้วล่ะ
แค่แน่ไป
กินข้าวแล้วอืมกินข้าวแม่ให้กินยาแล้วอืม
มันเข้าแล้วบ่ หยาแล้วบ่
กินข้าวกินยาแล้วกินไปแล้ว
ครับ ลามูนก่อน
เหล้า
ของปลามนั่นแหละครับบ่สำบายไอพะนะ
เหล้าไอ ไอเรื้อรังเนาะ บ่แล้ว
อืม สเปเกียวกราฟิก อืมพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ครับ โอ้ยข้าวสวย
เบิ่งแนว
ข้าวสวยแล้วง่ายบ่ข้าวง่ายแล้วสวยบ่นี่
เบิ่งแนวกินข่อย
ไปอะ
โอ้ย
อันไหน
ไปมากก็เลยสิติดแว่นเลยเดี๋ยวนี้
อืมแม่
<laughs> ของดีของดีข่อยเสี่ยงไว้
ฮะ
ของดีข่อย
ไม่หยังอ่ะ
ของมักข่อย
อันไหน
น้ำลายแตกน้ำลายแตก จอมกุ้งพี่น้อง
แม่ วาย ผู้ใดซื้อมาแต่ไสอ่ะ
ข่อยนี่ล่ะซื้อมาแล้วข่อยก็เสี่ยงไว้เพราะว่า คนจะเหม็นนะข่อยย้านคนเหม็น
ซื้อตลาดติ
แม่นแต่ว่าตลาดนี่ใส่ใส่ได้ไว้ใจได้บ่ได้
อือ
บ่ได้อันสะอาดสะอาด
มันกินไปเนาะ โทษทีบ่เก็บท้องบ่
หึ
บ่เก็บท้องบ่
บ่ก็สร้างเถาะอย่าว่าเถาะอย่าไปถามหา หม่องมันบ่ทันได้มา กินไป เฮามักกินจั่งซี้แหมพี่น้องมันห้ามบ่ได้เนาะคนมันมักกินแบบนี้มัน
อืม
ไปกินอาหารหรูหรามันก็กินนำเขาเจ้าบ่เป็นจั่งซี้นะบ่ได้ว่าเพิ่นเดะแต่ว่าเฮากินบ่เป็นเฮากินได้จั่งซี้แหมพี่น้อง ทันได้กินข้าว ข่อยสั่นพี่น้องข่อยหิวข้าว
อืมประตูก็บ่ปิดบัดนี้
พ่อคือบ่ปิด เดี๋ยวปิดประตูจะพาคนเสียงมันดัง
เอาน้ำมันนะ
กินยังไงอะ แพ็คของ นั่งแพ็คของแล้วก็ บ่ทันได้แล้วหิวข้าว แมวแสบเนาะแมวมันสี่ล่ะพี่น้องมันอุ่นอุ่นท้อง
เอา
เบิ่งนี่กินจั่งซี้ ข่อยกินจั่งซี้เด้อพี่น้อง
ไปดู โอ้ย อิหยังก่อน
จอมกุ้ง
จอมกุ้ง ส้มปลาจอมปลาจอมกุ้ง
จอมกุ้ง
โอ้พี่น้องกินแบบบ้านๆ
ครับ
เจ๊ ผมก็บ่ค่อยกินเด้พี่น้องคันว่าบ่บ่มีคนเฮ็ดให้เบิ่งก็บ่กินแต่ว่า
ครับ
อันนี้เจ้เพิ่นกินได้ตลอดครับ
อืม
มาครับส้มตำครับส้มตำปากแดงยั่วๆครับกับปลาหมึก อันนี้ข้าวสวยแก้เจ็บท้องเอา
พี่น้อง
เอาแล้วอื้อ อืม เอ้ย คนนะไม่ใช่แมว <laughs> พี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ป๋าอำนาจหรือว่า เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพงนะครับ ตอนนี้ดันๆนะครับ ซอยๆกันดันเนี่ย สองหมื่นกว่าแล้วครับ จะสองหมื่นห้าแล้วแป๊บเดียวไหมครับพ่อพ่อสิบมือไปเฮ้พ่อไปไปไหน ที่สิบมือเลยดิ สูสีแล้วครับ สองหมื่นกว่าแล้วโอ้คันแม่นอีหลีตาม หลักทฤษฎีนี่ เดือนหนึ่งเดี๋ยวผมมาถึงแสนแน่นอนครับขันขึ้นเร็วบัดนี้ ว้ายสมบัติจอมเก๋ ไม่นึกว่าเก๋ลำพันจะกินแบบนี้ได้ แทบช็อก นึงพี่น้องปลาหมึกตัวใหญ่ๆไหม ส้มตำครับตำเองนะครับนี่อันนี้ก็ ไข่เจียว ข้าวสวย ครับกินแบบบ้านๆนี่แหละครับ เพิ่นตำเองนะครับอืม บ่ว่าโดนนะครับสลากบ่ได้โซ่สลากบ่ได้ให้เห็นแวบๆเดี๋ยวสิผิดกฎ
ปลาจะโชว์ โชว์บ่ได้โชว์บ่ได้ ปลาห้ามโชว์
ชุมชนอีก ปิดเอา เอิ้นพี่น้องมากินนำแหน่
อืม
ฮะ
เดี๋ยว
ว่า เอาขออนุญาต เสียดปากกัน
นี่ยาบอกว่า
อืม
เวลากินไม่ให้แม่พูด
ว่า
มันเป็นมารยาทไม่ดี
ลูกสาวบอกอ่ะ
นี่ยาเบิ่งคลิป
อ๋อ เอาเพิ่นเบิ่งคลิปปลาติ
อืม
คลิป YouTube น่ะ
อืม เปิดอยู่โรงเรียน
<laughs> ติ
คันไปหอดนี่เพิ่นสิเว้าเลยว่า แม่อย่าพูดเสียงแบบ บ่ให้แม่เว้าแห้งกระโชกโหกฮาก
กระโชกโฮกฮาก
คนอื่นเขาจะว่าแม่
อ๋อ
แล้วเขาจะไม่ดูแม่พะนะว่า
โอ
พี่น้องก็ขอ้โทษขออภัย
อืม
กับแม่นคือนางว่าอีหลี
ให้เคียมๆติสงบเสงี่ยมเจียมตัว
ให้เคียมๆอืม แม่ผัดเป็นแนวนี้ซะนี่
โอ้ยพี่น้อง ว่านออกมาจากโดมครับเพิ่งเฮ็ดฉาก สอนได้เทเล็กน้อยเฮ็ดฉากไปแล้วก็สิสิออกมาแล้วกินข้าวแล้วก็ยังสิออกไปอีกเทื่อนึงครับ มื้อเช้าไปอัปเดต การก่อสร้างของวัดโนนอ้อมแก้วไว้ ระบบฐานรากก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับเดี๋ยวระบบสุขาภิบาล ก็สิลงระบบท่อระบบหยังล่ะครับ มื้อนี้ได้ยินว่าเขาแบบ สิเทคานมื้ออื่นเดี๋ยวนี้เพิ่นสิวางสลิปวางระบบประปาลงแล้วครับลงระบบ ท่อเสียท่อหยังล่ะครับ เอาพี่น้องมากินนำกันครับแซ่บๆเดี๋ยวป๋าอำนาจขออนุญาตบาดคำ กินข้าวต่อก่อนเพราะว่าหยังหิวข้าวครับเพิ่นโทรหาตั้งแต่เที่ยงครึ่งแล้วพุ่นน่ะ สมประจอมมานะพี่น้องโอ้ย กินได้ตลอดกาลบรรยากาศแบบบ้านๆห้องที่ละครับพี่น้องครับ ขอบคุณเด้อครับเด้อพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี ป๋าอำนาจขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่า เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งล่ะครับ ช่วยกันเชียร์กันดันให้เล็กๆหลายๆ หลายก็สิขอบคุณพี่น้องล่ะครับ เดี๋ยวสิพาทำบุญนะครับก็สิมีคลิปมีคลิป เว้านัวหัวม่วนไปแล้วก็คลิปธรรมดาไปแล้วครับเพราะในนั้นเราบ่ทันได้เก่งปานใด ฝากพี่ฝากน้องไว้นะอ้อมอกอ้อมใจนะครับเอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้ายังพ้อกันใหม่ครับขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บๆนำกันครับข้าวเที่ยงครับ บ๊ายบายครับ จวด โอ้ย